สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องนางสะใภ้อิงแลนด์ค่ะ วันนี้ก็จะพาทุกคนไปเก็บดอกแคด้านล่างของลานจอดรถรั้วคอนโดนั่นเองค่ะ นี่ก็คือลานจอดรถนะคะ มาจะพาทุกคนไปเลยค่ะ ไปเก็บกันเลย นี่ดอกแค สีขาวสวยงามเต็มไปหมดเลยค่ะร่วงหล่น ส่วนน้องนางก็จะเก็บด้านบนที่มันหล่นลงมา ติดตามต้นไม้กิ่งไม้นั่นเองค่ะ เราจะเลือกเอาแค่ ดอกสวยๆของดอกแคเพราะมันเยอะค่ะ นี่ตื่นเต้นมาก เก็บแป๊บเดียวได้เป็นกำแล้วค่ะ วันนี้ตอนเช้าก็อากาศดีมาก ฝนตกปล่อยๆนะคะ นี่ได้กำนึงแล้ว ไปเดี๋ยวเราจะเดินไปดูด้านหน้า เดี๋ยวกำนี้เราใส่กระเป๋าไปก่อน ดูกระเป๋าสิคะ เลิศไหมคะ กระเป๋าใส่ดอกแคป่า <laughs> นี่เราก็จะเดินมาดูด้านหน้ากัน ดูสิคะ สีขาวเต็มไปหมดเลยร่วง ตกลงมาใส่บนกองไม้แล้วก็ ต้นไม้ค่ะ เราก็จะเก็บไปเรื่อยๆ นี่เก็บไปเลย หลายคนก็มักจะถามนะคะ ว่าตอนนี้น้องนางอยู่ที่ไหน น้องนางอยู่ที่ประเทศไทยนะคะ สามีเพิ่งกลับไป ครั้งนี้น้องนางก็จะไม่กลับ เพราะว่า เราวางแผนกันแล้ว สามีของน้องนางกำลังจะเกษียณ และก็จะกลับมาอยู่ไทยแล้ว นะได้กองใหญ่แล้ว เราก็จะเรียง ดอกแคนะคะ ใส่กระเป๋าของเรา โอ้ได้เยอะมากวันนี้ ถ้ามีป่าที่มีเห็ดก็จะไปเก็บเห็ดนะคะ <laughs> แต่ที่นี่ไม่มี มีแค่ต้นดอกแคก็เลยต้องเก็บดอกแคค่ะ นี่ได้เยอะมากค่ะ เราได้แล้วเราก็จะกลับขึ้นไปคอนโดของเรา วันนี้อากาศดีมากค่ะ กลัวฝนตกก่อน